นี่คือภาพของชายคนหนึ่งที่ถูกยิงด้วยลูกธนูเต็มตัว แต่ใบหน้ากลับนิ่งสงบ นิ่งสงบ นิ่งสงบแล้วมั้ง และนี่คือผลงานที่โดดเด่นของศิลปินชาวอิตาลียุคเรเนซองส์ แอนเดร มันเทยา ที่วาดไว้ในราวปีคศ 1480 โดยเรื่องราวของภาพนี้คือ Saint Sebastian หรือว่าคนที่อยู่ในภาพเนี่ย เขาเป็นนายทหารโรมัน แต่ว่าซ่อนความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ไว้และถูกจับได้ เลยโดนลงโทษด้วยการยิงธนูจนร่างพรุน แต่เรื่องที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือเขาไม่ได้เสียชีวิตนะ เพราะว่ามีนักบุญหญิงชาวคริสเตียนที่ชื่อไอรีนมาพบ แล้วก็ช่วยรักษาจนหาย แล้วก็หลังจากที่หายเนี่ย เขาก็กลับไปตำหนิจักรพรรดิว่าเป็นพวกนอกรีต แล้วก็ถูกจักรพรรดิสั่งเฆี่ยน แล้วก็ทุบตีจนเสียชีวิต และถูกโยนลงในท่อระบายน้ำในโรม โอเค มาถึงส่วนที่น่าสนใจว่าทำไมถึงทำรูปนี้เป็นคลิปใช่ไหม คือว่าหลายๆทีเวลาเราพูดถึงศรัทธาของ Saint Sebastian ในศาสนาคริสต์อะ ทุกคนก็จะยกย่องเขาว่าเป็นคนที่มีศรัทธาไม่ไหวติงต่อความเจ็บปวดเลย นิ่งเฉย แต่ในความเป็นจริงแล้วอะคนเราอะโดนธนูไปขนาดนั้นอะมันก็ต้องเจ็บอะ แล้วหลายๆภาพที่วาด Saint Sebastian ออกมาทำให้เขาหน้านิ่งเกินไปอะ แต่ภาพนี้มันแสดงออกถึงว่าคนเราก็มีความเจ็บปวดเหมือนกัน แต่ว่าเราเลือกที่จะเชื่อมั่นในศรัทธา แล้วก็อดทนต่อความเจ็บปวดนั้นจนผ่านพ้นมาได้ แล้วก็ยังยืนหยัดในความเชื่อของตัวเอง และภาพนี้นอกจากที่แสดงให้เห็นว่า Saint Sebastian เนี่ยมีความศรัทธาในศาสนาคริสต์ขนาดไหน กับความยึดมั่นในความเชื่อของเขาอะ มันก็เหมือนเป็นการตั้งคำถามกับพวกเราด้วยว่า ถ้าเป็นเราที่เชื่อในอะไรมากๆ แต่ว่าคนอื่นที่ไม่เห็นด้วยอะ เรายังพร้อมที่จะเจ็บปวด แล้วก็ยืนหยัดในความเชื่อของเราขนาดนั้นไหม เหมือนกับ Saint Sebastian ที่อยู่ในภาพนี้ แล้วก็ถ้าใครมีภาพวาดหรือว่างานศิลปะอะไรที่อยากให้เราไปหาข้อมูลมาทำคลิปอะ ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะ ส่วนวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ